นี่เด้อนี่เด้อมาเบิ่งเอาเด้อนี่นี่นี่ มาครับ
สวัสดีครับมาพบกับ ช่องอีสานบ้านหนองผึ้ง นี่ครับพามาใส่บ่วงครับนี่ นายพรานมาแล้วครับ เปลี่ยนชุดแล้วครับตอนนั้นเป็นซุปเปอร์นี่เป็นชุดเป็นนายพรานเรียบร้อย มาเบิ่งหมานมาหมานด้วยครับด้วยนี่ หมายนี่ป้าอ้อยครับหนูหลายขนาด นี่ครับ นี่ครับ อาหารก็คือ หอยนะครับนี่ดูหอยไงเหรอ
บ่มั่นใจ มั่นใจทั้งนี้ หนึ่งอย่างครับนี่ลูกปลา
เดโพ่นยูคานี่ดิ
แม่น อัดนั่นลงไฟแบบนี้ โอ้ยนี่เลยแบบนี้เลยเลยนี่ ต้องมาตัดลัด ไม้นี่ไม้นี่ ไม้นี่ใส่บ่วงได้พี่น้องได้ไม้นี่
มันหากินเนี่ยกินอ้อยบ่
ครับ ไม้นี่ใส่บ่วงได้พี่น้องเด้อ
นะ วันนี้ได้เนาะ อาบน้ำกันได้นี่
พอผมมาเบิ่งบ่คิดว่าเพิ่นสิมาฮอดพี่ผม ตอนขึ้นอ้อยน่ะผมเบิ่งไว้แล้ว บ่คิดว่าเพิ่นสิมาไวปานนี้
ถ้าบางนกมีอยู่ ไม่เห็นเลย
ดินอ่อนแต่หลังสิอยู่บ่ล่ะ
ให้มันถือก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่มว่าอยู่นะมันถือก่อน หมานหมานไม้นี่หมานแท้ จากอ้อยเขามาจะมีพ่นข้างใน นี่ครับพ่นปลาอ้อย
ทางมา
มาทานเลย
มีทางมันแข็ง ชั่วนั่น
หอยว่าเด็ดเอากาแฟเทลงนี่กิน
หาบ่เห็น
ไหนมีอีกบ่
มีใช่ครับ
นะพี่น้อง ลุย ไม้นี่ มีสิลุ่นอยู่ โอ้พี่เด้ อยู่ตึงนี่ก็มีนี่ พี่เด้ออกมุนมาดิ โอ้อยู่ตึงพี่ พี่
อย่ามานี่อันตรายต้องทำมันไว้ก่อนมันอยู่ลึกปวด มันเปลี่ยนทางหากิน
นะรอลุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มืออื่นวัดสิหมานบอนะครับ อีสานบ้านหนองผึ้งครับ